สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาอีกแล้วนี่ งานแบรนด์เนมนะคะ ก็วันนี้มาที่ Centralลาดพร้าวนะคะ รอบนี้เขามีงานจนถึงวันพรุ่งนี้นะ ซึ่งแน่นอนว่าเอฟมาช้าอีกแล้ว เออ เนื่องจากจริงๆเขามีตั้งแต่วันพฤหัสทุกคน แต่ว่าวันธรรมดาเอฟก็จะติดงานเนาะ วันนี้ก็เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ ไปกันเริ่มกันที่ร้านแรกก็คือแบรนด์เนมมาเนียนะคะ ร้านนี้ก็จะมีนาฬิกาด้วยนะคะ นี่ติดตามกันได้นะ งานโค้ชงานอะไรก็มีนะคะ แล้วก็อุ๊ยน้อง chanel กลม อันนี้จะเป็น Lux Brand Shop นะคะ บางร้านก็เท่าที่ดูก็คือ อุ๊ย goyard <laughs> บางร้านเท่าที่ดูก็คือจะเป็นร้านเดิมๆอะเนาะ เพราะว่ามันเป็นร้านที่อยู่ในสมาคมแบรนด์เนมมาทุกคน ฉะนั้นน่ะ มันก็จะมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไม่เยอะเท่าไหร่ อันนี้น้องพิโคติน นี่ อันไหนให้ดูราคาได้ก็จะให้ดูนะ แต่ว่าบางอันเอฟก็อาจจะแบบไม่ได้ถามนะคะ ร้านนี้ชื่อร้านคุณวัดนะคะ นี่ก็มีงาน Hermes Accessory ต่างๆ ถัดไปก็จะเป็นคาร่า นี่นะคะ ในส่วนของน้อง goyard นะคะ chanel สีเทาน่ารักเหอะเอาจริงๆนะ ร้านนี้ของเยอะมาก แล้วก็อันนี้จะเป็น ที เอ็น Brand Name นะคะ ให้ดูช้าๆ จะได้เห็นราคาด้วย เพราะว่ามีบางท่านจากคลิปที่แล้วบอกว่าบางอันไม่เห็นราคาอย่างเงี้ยนะ เอฟก็แบบไม่กล้าถามทุกอันนะทุกคน เออ ฉะนั้นบางอันก็แคปไปนะคะ Mercury Tokyo นะ ก็เขายังจัดร้านกันไม่เสร็จ <laughs> ให้ดูคร่าวๆก่อนประมาณนี้นะคะ ร้านนี้ก็louisvuitton เยอะนะ อันนี้ Worst Nan Brand Name นะคะ ยังจัดร้านกันอยู่ ร้านนี้ Chanel เยอะมาก Chanel Hermes ต่างๆนะคะ แล้วก็ Wara Shop นี่ อุ๊ย น้องไดโอนิซุสอันนี้ น่ารักจุง นะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น Real to Band นี่ มันมีแสงฟลูออเรสเซนต์นิดหน่อยนะคะ นี่ด้านในนะวันนี้มาเช้าเขายังจัดร้านกันไม่ค่อยเสร็จ Brand by Day นะคะ เพราะว่าไม่อยากมาช้ามาก มาช้าก็คนเยอะไงทุกคน ถ่ายลำบากเกรงใจคนอื่นเขานะ อุ้ยทุกคนโคโค่ โคโค่สีนี้คือสีที่เอฟอยากได้ น่ารักมากเลยอ่ะ นี่แล้วก็น้อง เอ่อเอเวลินมินินะคะ นี่งานต่างหงต่างหู แล้วก็ร้านนี้เป็น Sister Brand Name กับบาไบนะคะ นี่ แบบนี้นะ อันนี้ จี จี Gang นะคะ
ดูได้นะคะ
ค่ะ
ลองถือลองสะพายได้ทุกวัยค่ะ
ได้ค่ะ น้อง Chanel สีเบจอันนั้นสวยจัง <laughs> สวยนะ นะคะ อันนี้พัชชาแบรนด์เนมเขายังจัดร้านกันอยู่เลยอ่ะ เออ มาเร็วไปหน่อยกลัวคนเยอะไง แล้วก็เทียร่าแบรนด์เนมนะคะ ก็จะมีงานกำไลคาเทียด้วย นี่ นะ นะคะ Chanel อันนี้ My Love Handbag Handbag นะ พูดผิดพูดถูก นี่ให้ดู น้องซิปปี้สีเหลืองสวยอะเอาจริงนะ นะ นี่ อันนี้ร้านนี้รอบที่แล้วอ่านชื่อไม่ออกไปอ่านมาแล้วคิเรอิ <laughs> รอบนี้อ่านออกนะ ก็มีงาน Chanel เยอะนะคะ แบบนี้นะ เดี๋ยวให้ดู มีอ c เซสซอรี่นะคะ แล้วก็มีพวกแหวนเพชรด้วยนะ นี่โอ้เร็วนี้สุดคริสตัลนี้สวยอะสวยนะ เอาจริงๆ นะคะ แล้วก็ นี่ ถัดไปจะเป็นแบรนด์บ็อกซ์สามหกเก้านะ ร้านนี้ไม่เคยเห็นนะคะ ค่ะ นี่นะ แล้วก็ออยแบรนด์เนมนะ นี่ น้องยีนน่ารัก
ถ้าไปไหนลดให้พิเศษเลย
ได้ค่ะ นี่ร้านนี้แบบวินเทจเยอะทุกคนน่ารักอ่ะ นี่แล้วก็อันนี้
ใหม่มือหนึ่งก็มีค่ะลูก
ค่ะ นี่ งาน multicolor งาน monogram หลากหลายนะคะ ต่อไปจะเป็นชิคแบรนด์เนมนะคะ ก็ นี่
เราจริงๆเราไปที่เปียกนะพี่เอามา
ถ้าร้านไหนถ่ายสะดวกเอฟก็จะพยายามแบบว่าเมเม่แบรนด์เนม นี่ จะพยายามแบบว่า ถ่ายให้เห็น detail นะ ว่ามีใบไหนบ้างนะคะ แต่ถ้าร้านไหนมีคนยืนอยู่หรืออะไรเงี้ยเอฟก็ไม่อยากรบกวนเขานะ เพราะว่าเราไม่ได้แบบว่าซื้อเขาเนาะเออสวัสดีถัดไปอันนี้จะเป็นคาซี่สเต็ปแบนนี่ ร้านคุณแพรเน้นวินเทจนะ น่ารักน่าชังนะคะ เดี๋ยวให้ไปดูอีกมุมหนึ่งของร้านมีของเยอะ นี่ มุม Chanel Dior นะคะ multicolor นะ จะเห็นจะให้สังเกตว่าจะเห็นว่าเขามีการผูกเชือกไว้ด้วยทุกคน เพราะว่าจะเล่าให้ฟัง เพราะว่ารอบก่อนมันมีการขโมยของกันเกิดขึ้นทุกคนแล้วมันตามยากมาก ฉะนั้นน่ะเขาก็จะ safe กันมากขึ้นนะคะ World Brand นี่ นี่นะคะ มีนาฬิกาเยอะ อุ๊ย นาฬิกาสวยนะอ่าแล้วก็ Being Brand Name นี่ ชึบชึบชึบให้ดู น่ารัก คืองานอย่างเงี้ยเขามาก็แบบขนของกันมาเยอะใช่ปะ เอ พี แบรนด์เนม แล้วมันก็กลายเป็นว่า แล้วมันก็กลายเป็นว่าแบบมันก็เสี่ยงอะบางทีมิจฉาชีพหรืออะไรเงี้ยเนาะ ก็แฝงตัวมาในคราบลูกค้านะคะ มีของหายกันบ้างอะไรเงี้ย เออ ทู พี แบรนด์เนม นี่ เอาจริง ไดโอนิซุสนี่มีขายเยอะมาก เนี่ย ไดโอนิซุสมีเต็มไปหมดนะ ชอบอ่ะ อุ๊ย House Bottega ใส่คอมไหมหรือยังไง ถัดไปจะเป็นแบรนด์เนม Exchange เจ้าเก่าเจ้าเดิม นะคะ นี่ ของเยอะนะ นี่ บูธใหญ่เลยแบรนด์เนม Exchange บูธใหญ่มาก นี่ฝั่งนี้ อุ๊ย คุณ Boy So Black สวยนะ ปกติเอฟจะไม่ชอบ So Black ทุกคน แต่ว่าอันนี้มาในแบบว่า ความเงานะ สวย ถัดไปจะเป็นนาโนแบรนด์เนมนะ นี่ ให้ดู เดี๋ยวไปดูข้างหน้า นี่ไดโอนิซุส สวยอะต้องกลับไปโดนเราไหมหรือยังไง <laughs> รู้สึกว่าเห็นแล้วก็ชอบนะคะ อืม นี่ Game on Neverfull น่ารักนะ หกหมื่นแปดราคาไม่ได้แรงเวอร์นะ สำหรับแบบ limited อะ อันนี้เป็นน้ำฝนช็อป นี่ ยังเห็นอะ ยังเห็นน้องอาร์สตี้อยู่นี่เลย เออ น้องอาร์สตี้ที่เอฟแอบชอบนะ น่ารักซูลีนนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจอันไหนก็คือไปตามกันได้นะทุกคน เพราะว่าเอฟไม่สามารถแบบว่า ไอ้นี่ ถ่ายให้ดูได้หมดจริงๆ มันเยอะมากอะดูดิ เนี่ย ในซอกนี้ยังมีเลยเนี่ย นี่เป็นร้านท้ายๆแล้ว ซี บี วาย รอบที่แล้วที่เอฟได้น้องเชอรี่มานะคะ นี่ ให้ดูรอบนี้ งาน Hermes นะ มีการของร่วงเกิดขึ้น เอฟไม่ได้ทำนะ <laughs> แล้วก็ Egg Brand Name นะคะ Egg Brand Name นี่คือติดตามได้ที่ Miss Brand Name หนึ่งนะ หรือ Miss Brand Name ทองหล่ออะไรเงี้ยเขาเป็นร้านเดียวกันนะคะ คุณเอนะ น่ารัก โอ้ยทุกคนดูนี่ดิ ยังไงแม่ <laughs> ขายรถซื้อกระเป๋าดีไหมแม่ ยังไงดีแม่ อันนี้ก็น่ารักเหอะเอาจริง น้อง ยี่สิบห้า เออ สวย ร้านนี้ Hermes เยอะมากทุกคน เอกแบรนด์เนม ติดตามกันได้ ใครเป็นสาย Hermes นะ รอบนี้คนไม่มีก็ให้ดูกันเยอะๆ เต็มๆไปเลย นี่แบบนี้นะคะ สวยงาม อันนี้ก็เป็นชิคแบรนด์เนมแล้วนะที่ผ่านมาเมื่อกี้นะคะ เป็นฝั่งเสื้อผ้านะ ให้ดูมีรองเท้าผ่านไปแล้วนะคะสำหรับงานแบรนด์เนมรอบนี้ที่ Central ลาดพร้าวนะคะ ทุกคนก็ยังไงมาติดตามกันได้นะ ก็งานมีถึงวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า นะคะ ถ้าเกิดสะดวกก็แวะมานะคะ ใครไม่สะดวกก็ capture แล้วก็ไปถามตามร้านที่เอฟบอกได้นะ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ